覚悟してくれよな。はあ、行くぜ。これでどうよ。ま、こんなもんだろ。
เฮ้ย กูไม่โอเคการทักทาย <laughs> สวัสดีไอพ่อแม่ชาวบ้านทั้งหลาย เมื่อกี้กูโดนโดนมือทุกข้อทุกข้อความ เยี่ยมเลย แม่งแค่ทักแค่อยากรู้ว่าตัวอะไร กูก็ไม่ได้เข้า อาร์ เอส ไอ้เหี้ย กูแค่ทักว่าตัวอะไรกูอยาก ว่าไลฟ์สด กูนั่งโง่ตัวเองก็ได้ว่า ไม่ยากไม่เย็นนะไอ้ตู้นี่ตู้ไรท่าสายเบรก ชื่อมันเหรอไม่รู้ครับไม่ได้อ่าน จะไปอ่านชื่อทำไมเนี่ยไม่ผมไม่อ่านหรอกอ่านทำไม ชื่อว่าอินโตอิโตเกียอิโตเกียอิโตเกียนะเออ ไอตักเกียก็ได้วะ เอาไปเถอะส่งไปเถอะ
お待たせ。かしこま。バーストエレメント。
นั่งหงอยดีกว่าเนี่ยแม่งไม่น่าหรอก
平和のために尽くす。そうよね、お父様。
สคริปต์
自分の限界は自分で決めるの。やーはあ。
อือฮึ
実践から得る学びは大きいですね。
อืม ฮึม ตัวสุดท้าย ดาบ Rolling Thunder Spark สู้ไปเถอะแม่งก็ไม่รู้อะสู้ไปเถอะมันก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
お待たせいたしました。
กูไม่ได้งอนหรอกกูงอนเกมเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
何階をご利用でしょう。
งอนคนเมืองด้วย
かしこまりました。 System call。 Generate Aerial Element。
อะไรเนี่ย
Burst Element。
Skip เถอะ เนยสวย สวยที่กูจะมาเอาตู้นี้ต่อไอ้เวรไม่แย่หรอก
お待たせいた。かしこバーストエレメント。
ขอบคุณสำหรับเกลือนะครับ ไอสัตว์ไม่ <laughs> กูต้องการร้อย อืม อืมอะไรเนี่ย โอเค เกมนั้นเข้าละ แลกดาบดีกว่า อะไรเนี่ย ซ้อนตีน ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยนี่แมงมุมนี่ว่ะ
最近顔つきが剣士って感じになってきたぞ。
เตะแมงมุมแป๊บนึง มันคันไข่จากว่าแบบมีมีอย่างเงี้ย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。バーストエレメント。
เปิดไปเหอะแม่งสาม step แล้วเปิดไปเหอะเดี๋ยวก็ได้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกเล่นละเดี๋ยวเลิกเล่นอาร์เอ็นละกูพอละกูเมื่อยละ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。システムコール、 Generate Aerial Element。バーストエレメント。
ไม่มีปฏิกิริยาในการตอบสนองของ อาร์ เอส เลย นี่มัน step สามมึงไม่ให้ออกเลยอย่างนี้นะ ดีจริงๆ ลบ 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 เลิกเลิกเลิกเลยละ เลิกเลยแล้ว ไม่ไหวแล้ว
剣でしか語り合えないことってあると思うんだ。
ยังไงกูก็ไม่เลิกนี่หว่า
俺の剣を受けてくれるか？
ใจเย็นกินเชียนอยู่กูตามไป
交換してやらんでもない。
แลกดาบก่อน Defensive ดาบแปลกหน้าแปลกไข่จริงอะ เออโอเค ได้แค่ดาบก็พอหัวแล้ว ซูมสามครั้งไม่ไม่ได้อะไรดีเลย
剣でしか語り合えないことってあると思うんだ。
ไป ปิดคลิป แล้วก็เล่นเกมต่อ
俺の剣を受けてくれるか。